สวัสดีค่ะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบ4สหายเทรดเดอร์ประจำวันที่ 18 สิงหาคมกันค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ ก็ขอเพิ่ม time frame มาใน time frame week ละกันนะคะ ใน time frame week นะคะ ทิศทางของราคาก็คือออกข้างเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยเกิดการบีบอัดเข้าหากันอย่างนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าราคากับ EMA เนี่ยยังคงมีระยะห่างกันนะคะ ยังไม่เคยสัมผัสหรือว่าแตะกันเลยสักครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองก็เลยมองว่าตอนนี้ราคาเป็นการ sideway พักตัวออกด้านข้างนะคะ EMA ยังช้อนอยู่ด้านล่าง มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปอีกหนึ่งอย่างน้อย 1 ชุดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame day กันนะคะว่าราคาสอดคล้องสนับสนุนกับสิ่งที่เราคิดหรือเปล่านะคะ ซึ่งพอ drop ลงมาใน time frame day นะคะ เราก็จะมาโฟกัสบริเวณสวิงแถวๆนี้เนาะ ราคานะคะเขาปรับตัวลงมาเกิดการพักตัวนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาอีก 1 ชุด เพื่อลงมาหาแนวรับด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 1 มุมมองที่เกิดขึ้นใน time frame นี้เนาะ จะเห็นว่าใน time frame นี้นะคะ ราคาเองก็วิ่งออกข้าง เป็นแท่งเทียนสลับสีนะคะ EMA พาดผ่านกลาง เกิดการพักตัว 1 ครั้งตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งมุมมองกับอีกมุมมองหนึ่งก็คือราคาปรับตัวลง เกิดการพักตัวใช่ไหมคะ แล้วราคาลงมาเท่านี้แหละ แล้วเขาก็เกิดการปรับตัวขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองว่าราคาใน time frame day เนี่ยอาจจะเกิดเป็นการ sideway อีกนั่นเอง เนื่องจากราคาไปเจอแนวต้านข้าม segment ส่งผลให้ขวามือเกิดเป็น sideway แล้วราคาเขาก็ไม่หลุด OOM หรือว่าแนวรับบริเวณนี้ปรับตัวขึ้นต่อ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดหรือเปล่านะคะ พอ drop ลงมาใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าราคาปรับตัวลงเนาะ แล้วก็เกิดการพักตัว แล้วก็ปรับตัวลง แล้วก็พักตัวขึ้นไป เกิดการ overlap กันนะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมาอีกหนึ่งรอบ ถ้าราคาเขาเป็นเทรนนะคะ การพักตัวอย่างน้อยจะต้องมี 2 ครั้ง อันนี้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ที่มีขนาดพอๆกัน แต่ว่าเขาเป็นเทรนที่เกิดการ overlap นะคะ แล้วก็ล่าสุดสวิงสุดท้ายที่ปรับตัวลงมาเนี่ย เกิดสัญญาณ classic divergence ด้วย บ่งบอกว่ามีโอกาสเป็นช่วงท้ายช่วงปลายของการเคลื่อนที่บวกกับราคาเกิดการพักตัวแล้ว 2 ครั้ง อาจจะเป็นพวก ending diagonal ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดราคาปัจจุบันราคาปรับตัวขึ้นไปแล้วสามารถยืนเหนือ EMA ได้ บวกกับว่าเกิดการทำลายแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายนะคะ รอให้ขวามือเนี่ยเกิดเป็นการพักตัวนะคะ แล้วเราค่อยหารอซ้ายจบปรับเป็นขวายืนเหนือ EMA แล้วค่อยหาการ follow trade buy อันนี้ภาพนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้ก็จะกลายเป็น sideway day ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดเป็นภาพนี้เนาะ อันนี้เป็นมุมมองที่ 1 นะคะ ก็ถ้าเราจะ buy ก็อาจจะต้องรอให้ใน time frame ย่อยๆ เนี่ย มายืนเหนือ EMA ก่อนนะคะ แล้วค่อยหาจังหวะ buy กับอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็คือมองว่าราคาตรงเนี้ยลงมาเกิดการพักตัวตรงนี้ทั้งก้อนเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็ปรับตัวลงอย่างนี้เนาะ อาจจะเป็นแบบนี้ ราคาลงนะคะ เกิดการพักตัวทั้งก้อน แล้วก็ปรับตัวลงมานะคะ แล้วก็ราคาอาจจะปรับตัวขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ปรับตัวลงมาหาแนวรับด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะใช้เทรดในกรณีที่ราคาไม่สามารถปิดยืนเหนือ EMA H4 ได้นะคะ ราคาขึ้นมาเกิดสัญญาณ Hidden ใน Time Frame ย่อยเนาะ ทีนี้เราก็จะต้องรอให้ซ้ายที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยจบก่อนนะคะ ราคาตอนที่ราคาปรับตัวขึ้นมาใน Time Frame ย่อยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ้งปึ้ง EMA จากเดิมที่ช้อนอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ต้องรอให้เขาเกิดการ support นะคะ ราคาใน Time Frame ย่อยอาจจะเป็นแบบประมาณนี้ปึ๊บอย่างนี้นะคะ รอให้เกิดภาพตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยเข้าเทรดกันนะคะ ก็จะมี 2 มุมมองละกันนะคะ ก็คือถ้า buy ส่วนตัวจะรอให้ราคาปิดยืนเหนือ EMA H4 อย่างน้อยก่อนนะคะ เพื่อที่จะ buy ขึ้นไปเป็น sideway ของ Time Frame Day แต่ถ้าจะ sell อย่างน้อยจะต้องรอให้ราคานะคะ EMA H1 นะคะ ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาต่ำกว่า EMA H1 แบบนี้ก่อน แล้วค่อยหา sell นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากำลังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ของ Time Frame H4 เนาะ เพราะว่าราคาลงมาเกิดสัญญาณ classic div และเริ่มเกิดการออกด้านข้างอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ รอให้เกิดความชัดเจนก่อน EMA ยืนเหนือในทุกๆ Time Frame ในการเข้าเทรดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยหาเทรดกัน ตอนนี้มองได้ 2 หน้านะคะ ราคาปรับตัวลงมาใน sideway ของ Time Frame H4 ลงมาสั้นๆ แล้วค่อยรอ buy ใน Time Frame Day หรือว่าตอนนี้ราคากำลังปรับตัวออกข้าง แล้วก็อาจจะเป็น Time Frame Day ที่เกิดการ sideway ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย